เดี๋ยวมาแกะสปีด Hobby Wing Platinum V4 120 แอมป์นะครับ จากราคาเต็ม 5,600 บาท เหลือ 2,850 บาทของเฮียละนะครับ เดี๋ยวเราจะแกะดู
โคตรแรงว่าเกี่ยวอะไรเนี่ย
ไม่ใช่แกะดูหรอก แกะใส่ พัดลม ใส่พัดลมให้เฮียนะครับ แกะเสร็จเรียบร้อย เลื่อนออก นี่ตัวสปีด 120 แอมป์นะครับ ดึงออก ในกล่องจะมีสปีด มีพัดลม มี capacitor นะครับ เอา แล้วก็มีสติกเกอร์ แล้วก็มีท่อหดให้2อัน มีสาย cable tie 2อันนะครับ ตัวสปีด นี่เดี๋ยวนะ นี่ตัวสปีด บัตรกีปลั๊ก ใส่มอเตอร์ให้เรียบร้อย ไม่มีปลั๊ก XT นะครับ ทีนี้เราจะทำการ ใส่พัดลมให้เฮีย ใส่พัดลมให้เฮียนะครับ เป็นหัว 1.5 มิลลิเมตร สาย จะอยู่ฝั่งนี้
โอ้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเขาไปรดน้ำต้นไม้เขาอีก
มันจะเขียนไว้นะครับ เห็นไหม ฝั่งซ้ายให้เป็นสายลบนะครับ
หวานไม่อยู่
นี่ เส้นกลางให้เป็น
รดน้ำบำรุงรุ่น
บวก เสียบเข้าไป
ไหนจะเอาอาหารให้ปลาในสระอีก
กรึบ นะครับ แล้วก็มาใส่
ว่าหลอยไปเล่นสระหลวงกันบ้างกว่า
นี่กรึบ 2ตัว ฝั่ง มุมล่างขวา กับมุมล่างซ้ายนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องใส่ล็อกไทนะครับ เพราะว่าด้านบนมันเป็นพลาสติกมันให้ตัวได้อยู่แล้ว เอา
รับเงินเดือนหน่อยแล้วไม่รับ ปูนเละมุดไปหมดเลย4,500ขนาดมันลดให้ ไร่ละ250นะ มันลดให้อะ
ยากไรเกือบรอบหลังก็ไอ้โก้ไถเอง
โอ้
เสร็จเรียบร้อยครับ
มันลดให้